สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราก็จะพามาเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดใน TikTok กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะ search คำว่า เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ก็ได้ค่ะ ค่ะสำหรับใครค่ะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยนะคะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามนี้เลย ชื่อผู้ใช้อีเมล ชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างสองช่องนี้ด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะ หรือสมัครผ่าน Gmail ค่ะ ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้วค่ะ เราก็จะกลับออกไปค่ะ แล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้ก็จะเลือกเป็น TikTok ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ หมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ เราจะเลื่อนลงมานะคะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มคนดูไลฟ์สตรีมสด เอส สาม ค่ะ แล้วก็มาเลือกบริการตรงนี้ค่ะ บริการตรงนี้นะคะ สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยนะคะ หรือว่าจะเลือกตามเราอันแรกตรงนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า TikTok ของเราค่ะ แล้วก็เปิด ไลฟ์สดของเราขึ้นมาเลยนะคะ คัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะ นำมาใส่แท็บเลย แล้วก็ใส่ปริมาณนะคะ วันนี้ก็จะเพิ่ม หนึ่งร้อย คนค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลา แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมด แล้วกดสั่งซื้อตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะ แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าจำนวนเงินไม่พอค่ะ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะคะ มาที่เมนูเติมเงินค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะ จะมีทั้งหมด ห้า ช่องทางด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะ เป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารค่ะ เติมขั้นต่ำหนึ่งบาทค่ะ สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครั้ง เมื่อเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไป และโบนัสเพิ่มอีก สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้ แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลย สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะคะ ช่องทางต่อไปค่ะ ก็จะเป็นการโอนเงินแบบแนบสลิปทุกธนาคารค่ะ แล้วก็สามารถที่คัดลอกเลขบัญชีตรงนี้นะคะ แล้วก็ดำเนินการในแอปธนาคารของเราจนเสร็จสิ้นเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ก็นำสลิปของเรามาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วกดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะ อันต่อมาค่ะ เป็นชิวเพย์ค่ะ เติมขั้นต่ำ ยี่สิบ บาทค่ะ สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครั้ง มาเติม ห้าพัน บาทขึ้นไป และโบนัสเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้ แล้วก็มาเลือกวิธีการจ่ายของเราได้เลย อยากจ่ายผ่าน True Money Wallet หรือแอปธนาคารต่างๆก็มีตามนี้นะคะ แล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยค่ะ อันต่อไปค่ะ เป็นแอปอั่งเปา Wallet ค่ะ แล้วก็ดำเนินการในแอปอั่งเปา Wallet ของเราเสร็จสิ้นเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ก็นำลิงก์ค่ะจากแอปอั่งเปา Wallet มาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วกดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะ อันสุดท้ายค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ เราก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยค่ะ ส่วนคริปโตค่ะก็จะเป็นขั้นต่ำ อ่า สามสิบห้า เอ่อ ขออภัยค่ะ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อครั้งค่ะ ส่วนขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ ข้างหน้าตรงนี้ค่ะก็จะเป็นรหัสออเดอร์ของเราค่ะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดที่เราทำการสั่งซื้อไปนะคะ ทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะค่ะ ออเดอร์ของเราที่เราทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ก็กำลังดำเนินการอยู่นั่นเองเนาะค่ะสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานค่ะ อาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงค่ะ ก็สามารถติดต่อแอดมินได้สองช่องทางนี้เลยนะคะ ช่องทางแรกค่ะก็จะเป็นตัวช่วยเหลือค่ะ ช่องทางที่สองก็จะเป็นแอดไลน์ค่ะ สามารถคลิกแอดไลน์ตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะพิมพ์คำว่า แอท เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ก็ได้ค่ะ ตัวช่วยเหลือก็จะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ เราก็จะมาเลือกคำสั่งซื้อนะคะ ใส่รหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไปค่ะ ก็แจ้งปัญหาอะไรใส่ข้อความ แล้วกดส่งตัวด้านล่างตรงนี้ไปได้เลยค่ะ เมนูต่อไปค่ะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ เราก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยค่ะ หากเพื่อนของเราสนใจและได้คลิกเข้ามาใช้บริการค่ะ เราก็จะรับอัตราค่าคอมมิชชั่นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ และในตอนนี้ค่ะทางเว็บไซต์ก็สามารถดาวน์โหลดบนมือถือได้แล้วนะ สามารถคลิกดาวน์โหลดตรงนี้เลยค่ะ หรือว่าจะเข้า Google Play และ App Store และพิมพ์คำว่า เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ดอท คอม ก็ได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะกลับไปดูที่ TikTok ของเรากันนะคะ ไปดูยอดคนดูไลฟ์สดค่ะ ก็ขึ้นมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จาก สี่ถึงห้า คนเนาะก็ขึ้นมาเป็น เจ็ดสิบสาม คนกันแล้วค่ะ ก็ถือว่าทางเว็บไซต์เขาก็ดำเนินการให้เราไวมากๆเลยนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะ ลองเข้ามาใช้ ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะ สำหรับวันนี้ใครสนใจเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะ หากวันนี้พูดผิดประการใดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ